สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรากลับเข้ามาสู่เกมเดิมเพิ่มเติมแม่งเนี่ยแหละ <laughs> ผมจะรอพวกคุณพิมพ์ว่าพี่จะเล่นอะไรกันนะกระดากับเกมเนี่ย อัดแม่งลงอยู่แต่เกมเนี่ย และผมจะบอกพวกคุณตรงนี้เลย ว่าผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไร ผมตื้อไปหมดแล้วบอกตรงๆเลยนะเกม Roblox เนี่ยผมผมหาไม่เจอไม่รู้จะเล่นอะไร เข้าใจปะ เออใช่แล้วมันมีคนบอกว่าให้ผมเล่นเกมอะไรสักเกมนึงเนี่ย ผมลองไปเล่นละ ไม่เกินห้านาที ไม่เกมแทบแตก มันเป็นเกมแนวต่อรถแล้วขับเดินทางอ่ะโอ้โห บอกเลยนะ ผมเล่นทีเนี่ยโอ้โหตึ๊บอ่ะหัวสมองนี่ตึ๊บตึ๊บเลยอ่ะ เออใช่แล้วที่ผมไปเชียงใหม่เออเมื่อวานที่ผมไปเชียงใหม่ที่ที่บอกว่าไปเคลียร์ธุระเออผม ก็ไปเคลียร์แหละไปเข้าสถานีตำรวจ พอดีลูกจ้างแม่งเสพยาห้าคน แล้วตำรวจจับได้ เข้าใจปะ แล้วไอ้คนที่ผมจ้างเพื่อให้ดูแลสวนเนี่ยคือเขาก็ไม่รู้ไงว่าไอ้ห้าคนนั้นที่เขารับอะที่เขารับมา มันติดยา เข้าใจปะ ก็เลยเขาพวกทางตำรวจก็เลยจะเรียกว่าเรียกเจ้าของสวนนั่นแหละพูดให้ถูก ให้ไปเคลียร์ ให้ไปเคลียร์ปัญหาเคลียร์อะไรเนี่ย เออผมก็ไม่ไม่นี่หรอกไม่ประกันให้หรอกเพราะว่าพวกเสพยาพวกอะไรแบบนี้ผมผมจะไม่ยุ่ง มึงเสพมึงก็ต้องรับผิดชอบตัวมึงเองเข้าใจปะ เออเอาช่างแม่งมันให้ผมเครียดอยู่คนเดียวนะไหนพวกคุณดูผมเนี่ยอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกผมก็แล้วกัน อะไรอะไร อะไร อะไรอะไรเจ้าใช่ไหม เจ้าใช่ไหม มาดิวะ มาดิมาดิ โอ้ย สัตว์อะตอมิกนี่วะ โอ้ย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 ไม่ใช่ไอสัตว์เอออืมอืม นินจาเหมือนกันเหรอเออผมเปลี่ยนตัวละ ผมก็เบื่อเหมือนกันไอตัวกระบองเหล็กนั่นอะ เออ โอ้ย โอ้ใจเย็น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  โอ้ยใจเย็น โอ้ โอ้มึงโอ้โหจังเลยพี่ โหจังเลย ให้กูบ้างสิ มึง ไอ้สัตว์แม่งกัดได้อีก โอ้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  โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นกูจะไม่อยากตายนะ โอ้แต่เหลือแต่หัว <laughs> ไปโดนอะไรมาแล้วพี่ชาย เออ เออ อันนี้ ไอ้สัตว์มันมีคนแค้นว่ะ โอ้ย โอ้ยอย่าขัดดิ โอ้ ไอ้สัตว์เอ้ยกูฟันมึงไม่โดนเหรอวะ โอ้ย ลุกดิ โอเคโอเค โอเค เออ แน่จริงอย่างกัน ทำไมตัวนี้กูเล่นมันไม่คล่องเลยวะเนี่ย อืมมาดิมาดิ โอ้ย โอ้ย ไอสัตว์เอ้ย เป่าวะไม่ตายวะกูไม่ตายวะไอ้สองโอ้ย ไอสัตว์ดำเลย อืออืออือ โอ้ย มึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม โอ้ โอ้ย โอ้ย มันมีคนแค้น แค้นกูเหรอ กล้าแค้นกูเหรอโอ้ย ไอ้สัตว์แม่งเคาน์เตอร์ มึงจะเอาใช่ไหม มึงจะเอาใช่ไหม โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยอย่าขาดจาก skill ดิ เออ โอ้โหไอ้สัตว์เดี๋ยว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  เออ เอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมมึงอะ มาดิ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  ไอ้สัตว์มันมีคนคอยช่วยเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ย เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันมึงอะมึงอะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ย อ๋อไอ้เหี้ยเป็นเพื่อนกันนี่เอง สัตว์ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นโอ้โห ทำไมตัวกูตีง่ายเหรอ โอ้ย โอ้ย ใส่เลย มันอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยมันก็ใช้ skill counter กู ไอ้สัตว์ตาย เออ มึงอะไรเนี่ยตัวกูตีง่ายเหรออือกูจับมึงได้กูจับมึงได้โอ้ย มันมันมั่วอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย มามึงกับกูตัวตัวโอ้ย เออ มึงนี่แหละมึงนี่แหละโอ้ยไอสัตว์ไอสัตว์นี่แก้ว อะไรวะ อือหือ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไอสัตว์กูเริ่มชักท้อๆแล้วเฮ้ย กูกลับไปเล่นตัวเดิมดีกว่าไหมเนี่ยฮะ เออ มึงกับกูอะไม่จบกันง่ายๆหรอกเออไอสัตว์เอ้ยมันอันตีอยู่เหรอวะ โอเค ไอเฮียตัวกูหายเลยเฮีย อืมอืมเออ มานี่มึงอะ มึงอะมานี่ มานี่ นี่มึงจะหนีกูไปไหนล่ะมึงกับกูยังมีความแค้นกันอยู่ โอ้ อืม โอ้ย อือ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  ไอ้สัตว์มา ไอ้สัตว์มาพลิกโต๊ะเลยนะมา เออไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ มึงไปใครเนี่ยมึงไปใครเนี่ยมึงมึงไปใคร เออ โอ้กะโลอีกแล้วกูเหนื่อยว่ะทำไมกูเล่นเกมเหี้ยนี่กูเหนื่อย มาดิวะเออ มา กูสู้สุดใจเลยมา เออ เอาประคัด มาดิ เออ เออมา เออนี่มาดิ ตายมึงอะ โอ้ยเฮียไปเคาน์เตอร์ มาดิ โอ้ เอ้ย เออ หนีไปไหนอะ อย่าหนีดิ มาดิมาดิตายมึง มองที่อะไรอะ กูพาแล้วตอนเนี้ยตอนเนี้ยกูพาแล้วเออ เออ เออ มาไอสัตว์กูได้ตีแล้วมึง เออ ตรงนี้เลยป่ะ กูจะพลิกโต๊ะไปให้ตายหมดเลย เออ โอ้ย เออ เออเออไอ้เอาเอาเอา มันเหมือนมันมีคนแค้นผมเยอะยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มันเห็นไหมมันเหมือนมันมีคนแค้นผมเยอะยังไงก็ไม่รู้ กูไปทำอะไรให้เนี่ย เจ้าใช่ไหมเจ้าใช่ไหมโอ้ โอ้ เจ้าใช่ไหม เจ้าใช่ไหม มาดิวะ โอ้ย อือ โอ้ย อือ มา โอ้ย โอ้ยทีละคนไอ้สัตว์อาติ อาติ เออไอ้สัตว์นี้ถ้ากูออกมาทัน โอ้ มันแค้น มันแค้น เออเออกูตายแล้วกูตายแล้วล่ะเออเออกูตายแล้วล่ะ กูจำมึงได้กูจำมึงได้ โอ้ยเฮีย skill อลังการมาก เออไปให้มันสุดก่อนไปให้มันสุดก่อน เออ มาดิมาดิกูต่อยมึงขายเนี่ยเลยมาดิ โอ้ย มาดิ โอ้ย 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 อือ โอ้ เออขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณ อือ อืม อืม ตายทำไงโอ้ยไอ้เหี้ยใครเนี่ย โอ้ โอ้ย อือ มาดิวะกับกูเนี่ย เออ เออมาไอ้สอง มึงอะต้องตาย เอาของกูรักใช่ไหม เออสวยๆไปเลยไอ้ดอง ไหนสิกูว่าใช้ skill เฮียที่ได้ทั้งที โอ้สะใจว่ะสะใจว่ะโอเคนะผู้ชม ผมสะใจของผมละ เครียดจากไอ้เรื่องเชียงใหม่ก็ต้องมาลงกับเกมเนี่ยเนี่ยโอ้โอ้โอ้ยมันเหมือนมันเหมือนมีคนไม่จบโอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นผมจบแล้วพี่ผมจบแล้วใจเย็นใจเย็น กูจบแล้ว มันไม่จบ ไม่จบอ่ะมากูแถม โอ้ย โอ้ย วะโอ้ย โอ้ ติดกูเลยไอ้เหี้ย มึงไม่จบใช่ไหม มึงไม่จบใช่ไหม ไม่จบใช่ไหมมึงอ่ะ โอ้โอ้ โอ้ยให้กูจบเถอะ ไม่จบอ่ะ กูเหนื่อย กูเหนื่อย เออ เออเออเออ จบนะ โอเคบาย